กุสล ธัมมา
อกุสล ธัมมาอัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากนวิปากธัมมธัมมาอุปาทินนุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินนุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินนานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาสวิตากสวิจาราธัมมาอวิตากวิจารมาตาธัมมาอวิตากาวิจาราธัมมาปิติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสเนนะปหาตาภาธัมมาภาวนายปหาตาภาธัมมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาภาธัมมาทัสเนนะปหาตาภเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมา มหคตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตารัมมนาธัมมา มหคตารัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมาหีนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณีตาธัมมามิจตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาคารัมมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุวันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมา อาชาตาธัมมาปหิทธาธัมมาอาชาตปหิทธาธัมมาอาชาตารัมมนาธัมมาปหิทธารัมมนาธัมมาอาชาตปหิทธารัมมนาธัมมาสนิทัสสนสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนปฏิฆาธัมมา
ปัญจขันธา
รูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณ ขันโททวาทสายตนานิจักขวายตนังรูปายตนังโสตายตนังสัทธายตนังฆานายตนังคันธายตนังชิวหายตนังรสายตนังกา ยายตนังโผฏฐัพพายตนังมนายตนังธัมมายตนังอัฏฐารสธาตุโยจักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุโสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุคานธาตุคันธธาตุคานวิญญาณธาตุชิวหาธาตุรสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธาพธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุภาวีสตินทริยานิจักขุนทริยังโสตินทริยังธานินทริยังชิวหินทริยังกายินทริยังมนินทริยังอิทธินทริยังปุริสินทริยังชีวิตินทริยังสุขินทริยังทุกขินทริยังโสมนาสินทริยังโทมนาสินทริยังอุเบกขินทริยังสัตทินทริยังวิริยินทริยังสตินทริยังสมาธินทริยังปัญญินทริยังอนัญญตัญญาสามีตินทริยังอัญญินทริยังอัญญาตาวินทริยังจัตตาริอริยสัจจานิทุกขังอริยสัจจังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังทุกขนิโรโธอริยสัจจังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง